Cushion ตัวไหนมีครีมกันแดดมาให้อยู่แล้วนะคะ ควรใช้ครีมกันแดดแยก เขาจะไปจับกับรอยแห้งตรงจมูกแกมเล็กน้อยนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีแกมที่ช่อง GamiiZ1 แล้วนะคะ วันนี้กลับมาพร้อมกับรีวิวรองพื้นแล้วก็แป้งพัฟตัวใหม่จากแบรนด์ศรีจันทร์นะคะ ศรีจันทร์ Super Coverage Foundation มี SPF 50 PA บวกบวกบวกนะคะ เขาบอกไว้หน้าซองว่าตัวนี้จะเป็นรองพื้นที่matte กริบปกปิดทุกรอยนะคะ ปกปิดได้สูงสุดกันน้ำกันเหงื่อนะคะ แล้วก็ใช้แทนกันแดดได้นะคะ ตัวแป้งพัฟตัวนี้นะคะ มีชื่อว่าศรีจันทร์ Super Coverage Foundation Powder นะคะ มี SPF 35 นะคะ PA บวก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 นะคะ ก็จะเป็นแป้งพัฟผสมรองพื้นนะคะ ทั้งแป้งพัฟแล้วก็รองพื้นนะคะ มีไซส์เต็มวางขาย แล้วก็สามารถหาซื้อได้จาก Shopee นะคะ จากศรีจันทร์ Official นะคะ เดี๋ยวไงแกมทิ้งลิงก์ไว้ให้ข้างล่างนะคะ แต่ด้วยความที่ว่าแกมไม่สามารถรอการซื้อจากในอินเทอร์เน็ตได้นะคะ ก็เลยเดินไป 7-Eleven ใกล้บ้านนะคะ ก็ตัวรองพื้นนะคะ ขายอยู่น่าจะประมาณ 59 บาทนะคะ แล้วก็ตัวแป้งพัฟนะคะ ขายอยู่ราคา 99 บาทใน Shopee นะคะ ราคาก็จะได้ถูกกว่านี้อีก ทั้งสีรองพื้นและสีแป้งพัฟที่แกมได้มานะคะ คือสี 120 เป็นสีเดียวที่มีขายใน 7-Eleven นะคะ ก่อนหน้านี้แกมซื้อตัวนี้มาลองทุกคน ศรีจันทร์ Skin Essential Foundation ตัวนี้นะคะ สีที่แกมได้มาคือสี 110 สี 120 นะคะ กับสี 110 ของรุ่นเก่านะคะ สีก็ต่างกันประมาณเฉดหนึ่งได้เลยนะคะ เมื่อคนไหนที่ซื้อตัวนี้มานะคะคำเคลมอย่างหนึ่งที่เขาบอกมาในหน้าฉลากนะคะ คือใช้แทนกันแดดได้นะคะ น้องแกมพูดมาตลอดเลยว่าต่อให้รองพื้น cushion ตัวไหนมีครีมกันแดดมาให้อยู่แล้วนะคะ ควรใช้ครีมกันแดดแยก ครีมกันแดดที่อยู่ในรองพื้นที่อยู่ใน cushion ไม่เหมือนกับครีมกันแดดเดี่ยวๆนะคะ แกมจะใช้ตัว Sun Protector จาก Klairs ตัวนี้นะคะ แล้วเวลาทาตัวนี้เนี่ยทาไปแล้วอ่ะมีความแบบเป็นน้ำมากๆเลยนะคะลืมบอกนะคะ เพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่เคยดูรีวิวตัวนี้นะคะ ลองไปดูกันได้ ด้วยความที่ว่าแกมเป็นคนที่มีผิวหน้ามันมากนะคะ ตัวนี้ก็คือไม่ได้ตอบโจทย์คนผิวมันเท่าไหร่ 6 ml แล้วก็หน้าตาเขาเป็นอย่างนี้นะคะ เราจะมาลองเนื้อเขาดูสิไม่มีความเป็นน้ำเลย อ่ะ ไหนมาลองเปรียบเทียบกับคุณน้องคนนี้ดูนะคะ นี่คือศรีจันทร์ Full Coverage นะคะ อันนี้คือศรีจันทร์ Skin Essential นะคะ ใบหน้าของแกมนะคะ ช่วงนี้ผิวดี แล้วก็ไม่ได้มีสิวขึ้นเยอะเท่าไหร่นะคะ จะมีแบบรอยแดงปะปลายนะคะ นี่แกมจะใช้นิ้วลงให้ทุกคนดูนะคะ เผื่อเพื่อนๆคนไหนไม่มีแปรงนะจ๊ะ นี่คือด้านที่ลงศรีจันทร์ไปหนึ่งรอบค่ะ แกมอยากให้เพื่อนๆเห็นความแตกต่างของเนื้อเขานะคะ ระหว่างตัว Skin Essential นะคะ กับตัว Super Coverage Foundation ตัวนี้นะคะ เดี๋ยวแกมจะทาคุณน้องคนนี้ให้ดูนะ สี 110 นะคะ สีรองพื้นเขาไม่เหลืองจนเกินไป เวลาทาไปแล้วเนี่ยทำให้ใบหน้าแกมดูผ่องแล้วก็ดูสว่างมากๆนะคะ แล้วก็การที่ผิวหน้าแบบสีคอไม่ตรงอะไรเงี้ยทุกคนมันสามารถใช้ bronzer ช่วยได้นะคะ ส่วนด้านนี้นะคะก็คือจะตรงสีผิวแล้วก็สีรองพื้นเนี่ยจะมีความแบบเป็นสีเหลืองนิดนึงนะคะ ก็แล้วแต่ความชอบของเพื่อนๆเลยนะคะขาด้านนี้นะคะจะมีความลื่นกว่าเกลี่ยง่ายกว่า ก็เป็นงานผิวที่ดูสวยมากช่วยเบลอรูขุมขนได้ดีมาก ผิวดูสุขภาพดีมากๆเลยนะคะสำหรับงานนี้จริงๆแล้วงานผิวของตัวนี้เนี่ยดีมากแต่แค่ว่าเขาอาจจะไม่เหมาะกับผิวแกมนะคะข้างนี้นะคะ ที่เพื่อนๆเห็นแกมแต้มไปแบบโหทั้งหน้าเลยเมื่อกี้เนี่ยใช้เยอะไปนะ เนื้อรองพื้นเขามีความปกปิดมากนะคะ ค่อยๆบิวทีละนิดพออย่าหาทำเหมือนแกมนะคะเนี่ยมีความ pigment มากกว่านะคะ ปกปิดมากกว่านะคะ แล้วก็มีความ matte กว่านะคะ ถ้าพูดถึงเรื่องของความเกลี่ยง่ายนะคะ แกมไม่ได้มีปัญหากับการเกลี่ยตัวนี้เลยเวลาเกลี่ยไปแล้วเนี่ยเขาจะทิ้งความ matte ไว้นะคะ แต่ว่าถ้ามาเปรียบเทียบกับรองพื้นที่มีความวาวมีความ glow มากกว่านะคะ ด้านนี้เนี่ยก็จะมีความเกลี่ยง่าย แล้วก็กลืนเข้าสู่ผิวได้ไวกว่า แต่ทั้ง2ตัวนะคะ สามารถใช้นิ้วมือเกลี่ยได้สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ไม่มีฟองน้ำหรือว่าไม่มีแปรงนะคะ ตอนแรกความตั้งใจของแกมนะคะ คือใช้คุณน้องคนนี้คนเดียวทั้งใบหน้านะคะ แต่พอทาอย่างนี้แล้วก็แบบก็อยากรู้นะว่าตัวเก่ากับตัวใหม่มีความแตกต่างกันยังไงนะคะ เพราะฉะนั้นแกมจะใช้นี้นะคะ ไปเลยทั้งวันทุกคนแบ่งกันคนละครึ่งนะคะ ว่าแกมจะขอเพิ่มความปกปิดตรงใต้ตาแกมนิดนึงนะคะ ผิวที่ได้ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ถ้ามองใกล้ๆนะคะ ตรงข้างจมูกแกมทั้งสองข้างเนี่ยเขาจะไปจับกับรอยแห้งตรงจมูกแกมเล็กน้อยนะคะ ขวานะคะ Super Coverage Foundation นะคะเขาสามารถปกปิดรอยดำรอยแดงของแกมได้มิดชิดเลยนะคะด้านนี้นะคะ แกมจะยังสามารถเห็นรอยดำปะปลายตรงนี้ของแกมได้อยู่นะคะ ต่อไปมาถึงการใช้แป้งฝุ่นหรือว่าแป้งพับบ้างนะคะเวลาแกมรีวิวรองพื้นแต่ละตัวนะคะ แป้งฝุ่นที่แกมใช้นะจะเป็นแป้งฝุ่นของเดิมไทยแลนด์นะคะแกมรู้ว่าแป้งฝุ่นของเดิมไทยแลนด์อ่ะเขาจะไม่ไปเปลี่ยนเนื้อรองพื้นแล้วก็ไม่ไปเปลี่ยนประสิทธิภาพของรองพื้นที่เราจะใช้นะคะ แต่ด้วยความที่ว่าวันนี้เนอะเราก็อยากลองคุณน้องคนนี้นะคะ Super Coverage Foundation นะคะ เราก็จะมาลองคุณน้องคนนี้กันเป็นตลับอย่างนี้นะคะ มีกระจกนะคะ แล้วก็มีแป้งพับมาให้นะคะ นี่คือด้านที่ทาแป้งพับศรีจันทร์ไปนะคะ ส่วนอันนี้คือผิวสดค่ะ การปกปิดมากเท่าไหร่ ก็คือปกปิดได้ประมาณนึง แต่ว่าผิวเนี่ยยังดูเป็นธรรมชาติอยู่นะ แล้วก็ไม่ได้มีความรู้สึกว่าผิวดูเป็นแป้งๆนะคะ เป็นอย่างนี้ทุกคน พอด้านนี้เนี่ยรองพื้นเนื้อ matte ด้วยแป้งพับเนื้อ matte ด้วยนะคะ ก็เลยทำให้ผิวเราอะดู matte ขึ้นไปอีก เข้าใจป่ะผิวแบบดูตึบขึ้นไปอีกนะคะ แต่พอด้านนี้นะคะ ด้านที่แบบเฮ้ยรองพื้นมีความวาวมีความ glow นะคะ เพิ่มความ matte เข้าไปเล็กน้อยเนี่ย finish ผิวที่ได้ก็คือสวยมาก แกมชอบผิวด้านนี้มากเลย ชอบผิวด้านนี้มาก แล้วก็เวลาลงแป้งพับตัวนี้ไปแล้วนะคะ เขาไม่ไปจับกับรอยแห้งๆเพิ่มนะแล้วก็ไม่ได้ไปจับกับรูขุมขนของแกมนะคะ ทุกอย่างแบบดูเรียบเนียน แล้วก็ดูสีผิวสม่ำเสมอพับตัวนี้นะคะ ไม่ได้ช่วยเบลอรูขุมขนมากขนาดนั้น แต่ก็ไม่ได้ไปทำให้รูขุมขนแกมดูใหญ่ขึ้นนะคะ ก็คือโอเคมากๆ ถ้าเทียบงานผิวนะคะ ชอบงานผิวด้านนี้มากเลย งานผิวด้านนี้คือแบบโหกำลังแบบพอดีเลยนะคะ นี่ เนอะมันจะดูแบบด้านนี้มันจะดูแบบ matte matte ไปนิดนึงนะคะ นี้นะคะ เดี๋ยวกันไปแต่งหน้านะคะ แล้วเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันค่ะ แต่งหน้ากลับมาเสร็จแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะเป็นเวลา 4 โมงเย็นแล้วทุกคน วันนี้เนี่ยเราก็น่าจะอยู่กันถึงดึกแบบเที่ยงคืนตีหนึ่งได้เลยนะคะ ก็ตื่นเต้นมากๆ อยากรู้แล้วว่าเฮ้ยด้านนี้เนี่ยรองพื้นเนื้อ matte เนี่ยช่วยควบคุมความมันได้จริงไหม อยู่ระหว่างวันเป็นยังไงนะคะ ก็นี่คือผิวหน้าที่ได้ทุกคน ก่อนที่แกมจะไปใช้ชีวิตนะคะ ขอบอกพิกัดเครื่องสำอางที่ใช้ในวันนี้ทั้งหมดก่อนนะคะ บางทีแกมก็แต่ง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 แล้วก็แบบลืมว่าใช้อะไรไปบ้างนะคะบางทีแบบมีคนมาถามแล้วแกมก็ลืมว่าแกมใช้อะไรไปบ้างนะคะ แต่งบนหน้าแกมนะคะ จะใส่ไว้ใน description box ให้เพื่อนๆข้างล่างนะคะ palette ตัวนี้ของ Colourpop นะคะ Lust for Dust นะคะ สั่งมาจากเว็บไซต์ Colourpop โดยตรงเลยนะคะ ตั้งแต่ได้มาคือใช้บ่อยมากใช้ไม่หยุดเลยชอบ palette นี้มากๆนะคะอายไลเนอร์ของแกมนะคะ SC Lux นะคะ Perfect Eyeliner Stamp นะคะ ขนาด 8 mm ค่ะ ขนาด 8 mm ส่วนที่ปัดแก้มของแกมวันนี้นะคะ ใช้ตัว Memt Airy Velvet Tint สี 02 นะคะ ตัวนี้ใช้กับตาแก้มปากได้หมดนะคะ แล้วก็บนปากแกมวันนี้นะคะ จะเป็นเมมตัวนี้แหละ 402 นะคะ ผสมกับตัว 404 นะคะ ก็จะกลายเป็นคุณน้องบนปากแกมวันนี้นะคะพวกคิ้วมีแค่ 2 อย่างนะคะ ก็จะเป็น Cosluxe Slim Brow ตัวนี้นะคะ แล้วก็ตัว Maybelline Hyper Curl นะคะ เดี๋ยวแกมไปใช้ชีวิตสักประมาณ 2-3 ชั่วโมงนะคะ แล้วเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันค่ะ
ตอนนี้นะคะเป็นเวลา1 ทุ่มแล้วนะคะ ผ่านมา 3 ชั่วโมงโดยที่ไม่ได้เจออากาศร้อนๆเลยทุกคน แต่บอกว่าตอนนี้นะคะ ด้าน Skin Essential นะคะ เริ่มเห็นว่าแบบมีความมันมาอยู่ตรงนี้แล้วเห็นไหมอยู่ว่าเดี๋ยวน่าจะมีการแบบ เอ้ย ตกร่องบ้างแหละ แล้วก็เริ่มมีความมันแบบออกมาตรงนี้แล้วนะคะ ในขณะที่ด้านนี้นะคะ matte มาก เนี่ย Matte มากแล้วก็ทุกอย่างเนี่ยยังปกปิดได้ดีหมดนะคะ จะมีความมันตรงนี้เล็กน้อยนะคะ แต่ว่าตรงนี้นะคือ matte แบบ matte จริงนี่ ไปใช้ชีวิตต่อสักอีก 2-3 ชั่วโมงนะคะ แล้วเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันอีกรอบนึงค่ะ
เจอกันแล้วค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ เป็นเวลาเที่ยงคืนครึ่งแล้วนะคะ ตาจะปิดแล้วนะจุดนี้มือเหนื่อยมาก แล้วก็มีความรู้สึกว่า Contact Lens ที่แกมใส่อยู่ตอนนี้นะคะ แห้งมาก อยากถอด Contact Lens มากๆนะคะก่อนที่เราจะจากกันไปในวันนี้ แกมจะมาให้เพื่อนๆเช็คหน้าน้องแกมครั้งสุดท้ายแล้วเดี๋ยวแกมจะมาสรุปเกี่ยวกับตัวรองพื้นนะคะ Super Coverage Foundation แล้วก็ตัว Super Coverage Foundation Powder 2 ตัวนี้นะคะของฝั่งนะคะ ระหว่างตัวศรีจันทร์นะคะ Skin Essential นะคะ แล้วก็ศรีจันทร์ Super Coverage Foundation นะคะ บอกเลยว่ารองพื้นตัวนี้เนี่ยเคยทำไปรีวิวไปแล้วว่าเขาเป็นรองพื้นที่เหมาะสำหรับคนที่มีผิวแห้งนะคะ หรือว่าคนที่มีผิวผสมที่ต้องการรองพื้นที่แบบให้ความชุ่มชื้นอย่างที่เพื่อนๆเห็นเนาะวันนี้นะคะ เป็นวันที่แกไม่ได้ออกไปเจออากาศร้อนๆนะคะ ก็จะมีรองพื้นช่วงจมูกตรงนี้นะคะ หลุดออกไปแล้วนะคะ แล้วก็จะมีรองพื้นตกร่องช่วงนี้นะคะ มีรองพื้นเป็นคราบตรงนี้นะคะ ที่ปัดแก้มเนี่ยที่ปัดแก้มเพื่อนๆจะเห็นได้เลยเนาะว่าเขามีอาการแบบเป็นคราบ แล้วก็มีที่ปัดแก้มหลุดออกไปบ้างแล้วนะคะหน้าผากนะคะ รองพื้นทั้งสองข้างเนี่ยมีความคล้ายๆกันคือ ตรงกรอบหน้าเนี่ยมีรองพื้นหลุดออกไปนะคะ แล้วก็จะมีความมันตรงกลาง มีความคล้ายกันมาก เปรียบเทียบไม่ออก แต่ว่าถ้ามองตรงหน้าแก้มนะคะ สามารถเห็นความแตกต่างได้เลย เดี๋ยวเราจะมาพูดถึงตัว รองพื้นสีแดงตัวนี้นะคะ แล้วก็ตรงคางแกมนะคะ จะมีรองพื้นหลุดออกไปเนาะเพื่อนๆจะเห็นได้เลยว่ารอยสิวแกมแบบเริ่มโผล่ออกมาแล้วนะคะ ถึงด้านรองพื้นตัวนี้นะคะ ศรีจันทร์ Super Coverage Foundation แตกต่างได้ชัดเจนมาก คือด้านนี้เนี่ยเขาจะมีความ matte กว่า ถึงแม้ว่าจะมีความมันออกมานะทุกคน แต่ว่าความมันด้านนี้นะคะ น้อยกว่าด้านนี้เยอะ ความมันที่ออกมาตรงนี้เนี่ย ตรงหน้าแก้มของแกมเนี่ยเขาจะไปทำให้รูขุมขนแกมดูใหญ่ขึ้น โดยที่ข้างนี้นะคะ ไม่ได้ทำให้รูขุมขนของแกมดูใหญ่ขึ้นนะคะจมูกตรงนี้เนี่ยมีรองพื้นหลุดออกไปเหมือนกัน แต่ดีมากตรงที่ว่าด้านนี้นะคะ ไม่มีรองพื้นจับเป็นคราบ ไม่มีรองพื้นตกร่องเลย ช่วงนะคะที่ว่าหลุดออกมาบ้างแต่ว่าโดยรวมแล้วผิวด้านนี้เนี่ยดูโอเคมากนะคะสองข้างนี้นะคะ ผิวหน้าด้านนี้เนี่ยดูกลับมาแบบ matte ขึ้นมาทันทีเลยทุกคน แล้วก็ไม่มีร่องรอยของแบบรองพื้นตกร่องใดๆทั้งสิ้นนะคะ ยังมีรองพื้นเหลืออยู่นะคะ เมื่อเปรียบเทียบกับด้านนี้นะคะ เพื่อนๆจะเห็นได้เลยว่าจะเริ่มแบบเห็นสีดำๆเนี่ยจะเริ่มเห็นได้เลยว่าใต้ตาคล้ำๆของแกมนะคะ เริ่มโผล่ออกมาแล้วนะคะ ถึงเฉดสีก่อนเลยทุกคน เฉดสีสี 110 กับสี 120 นะคะ แกมมีความรู้สึกว่าสี 110 เวลาทาบนผิวแกมเขาสวยกว่า เขามีความแบบทำให้หน้าแกมผ่องกว่าตัวสี 120 นะคะ ตัว 120 จะมีความเข้มกว่าผิวแกมไปประมาณ 1 เฉด แล้วก็มีความแบบเหลืองกว่านะคะทำให้หน้าแกมแบบดูหมองๆ แล้วก็ดูไม่สดใสเลยทุกคนนะ แกมก็จะชอบสี 110 มากกว่านะคะ ก็ถ้าใครได้ลองตัวนี้แล้วเรามีความรู้สึกว่าเฮ้ยสีที่ตัวรองพื้นซองตัวนี้เนี่ยที่เขาวางขายอยู่มันแบบไม่ตรงสีผิวเลยนะคะ เพื่อนๆลองไปดูขนาดไซส์เต็มดู ขนาดไซส์เต็มรองพื้นรุ่นสีแดงตัวนี้นะคะ มีวางขายอยู่ 4 เฉดสีนะคะ ยังไงก็ลองไปดูกันได้นะคะ ปกปิดได้ดีมากนะคะ ประมาณ medium เกือบเกือบ full coverage นะคะ คือถ้าทาหลายๆชั้นอะแกว่าเขาสามารถทาให้ดูเป็น full coverage ได้เลยนะคะสิ่งที่ดีมากๆสำหรับตัวนี้นะคะ เป็นเนื้อ matte แต่ว่าเป็นเนื้อ matte ที่ไม่ฝืดไม่หนืดนะคะ ยังสามารถใช้นิ้วมือเกลี่ยได้อยู่นะคะ ไม่มีแปรงไม่มีฟองน้ำก็คือไม่ต้องกังวลเลยว่าลงตัวนี้เนี่ยจะลงยากนะคะ แล้วก็ถ้าเพื่อนๆใช้ฟองน้ำนะคะ เขาจะทำให้เนื้อรองพื้นเนี่ยมีความเกลี่ยง่ายแล้วก็มีความบางมากกว่าเดิมขึ้นไปอีกนะคะเรื่องของการคุมมันนะคะ ตัวนี้เนี่ยจะไม่ใช่รองพื้นที่แบบเฮ้ยควบคุมความมันได้แบบหน้า matte มากไม่มีความมันออกมาเลย จะไม่ถึงขนาดนั้น แต่ว่าถ้าให้แกมแบบ rank ระหว่าง 1-10 นะคะ ตัวนี้ควบคุมความมันได้ประมาณ 7 ทุกคน ถือว่าเป็นรองพื้นที่ควบคุมความมันได้เลยนะคะ ตัวนี้เนี่ยควบคุมความมันได้ประมาณแบบ 2-3 ตัวนี้ควบคุมความมันได้ประมาณแบบ 7 เต็ม 10 นะคะ แล้วก็เรื่องของความติดทนนานนะคะ จะเป็นรองพื้นที่ความติดทนนานเนี่ยอยู่ที่ประมาณปานกลางทุกคน เนื่องจากว่าวันนี้เป็นวันที่แกไม่ได้เจออากาศร้อนๆนะคะ จะมีรองพื้นหลุดไปเลยนะ ตรงกรอบหน้านะคะ จะเห็นความแดงโผล่ออกมา เพราะว่าเป็นรองพื้นที่แบบว่าเฮ้ย matte และกริบจริงนะคะ ปกปิดได้ดีจริงนะคะ กันน้ำกันเหงื่อก็แบบประมาณหนึ่ง แล้วก็เรื่องสุดท้ายอย่างที่แกมได้บอกไปนะคะ ตัวนี้ถึงแม้ว่าเขาจะบอกว่าใช้แทนกันแดดได้นะคะ ยังไงเพื่อนๆต้องใช้ครีมกันแดดแยกนะคะ สิ่งสุดท้ายนะคะ ศรีจันทร์ Super Coverage Foundation นะคะ จะบอกว่าตัวนี้อาจจะเป็นสาเหตุที่ทำให้ที่ปัดแก้มของแกมเนี่ยติดอยู่บนแก้มแกมวันนี้นะคะ เพราะว่าถ้าจบวันโดยที่อากาศไม่ร้อนเนี่ยที่ปัดแก้มหายไปหมดเลยนะคะ แต่วันนี้เรายังเห็นได้อยู่เลยนะคะว่ายังมีที่ปัดแก้มเหลืออยู่นะคะ แล้วก็รองพื้นช่วงนี้นะคะ ไม่ได้หลุดเยอะขนาดนั้นนะคะ โดยปกติแล้วถ้าทาตัวนี้อากาศไม่ร้อนประมาณ 4 ชั่วโมงเนี่ยก็คือแบบเริ่มไม่ไหวแล้ว แต่ในเรื่องของการช่วยคุมมันเนี่ยอาจจะช่วยคุมมันได้นิดนึง แต่ว่าในเรื่องของการทำให้เครื่องสำอางติดทนนานขึ้นนะคะ อันนี้เนี่ยนะคะ แต่ว่าได้อยู่ทุกคน ไม่ไปจับกับรอยแห้งๆ ไม่ไปทำให้รองพื้นเราเป็นคราบมากขึ้นนะคะความที่ว่าแกเป็นคนที่มีผิวมันต้องการอะไรที่แบบมีความติดทนนานขึ้นมาหน่อยนะคะ อันนี้เนี่ยตอบโจทย์เลย โดยรวมแล้ว happy กับงานศรีจันทร์อันนี้มาก happy happy กว่าตัว Skin Essential นะคะ ถ้าชอบวิดีโอรีวิวรองพื้น real ๆแบบนี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกดติดตามช่องน้องแกมด้วยนะคะ รีวิวรองพื้นตลอด ซื้อรองพื้นรีวิวเองตลอด ใครอยากให้รีวิวอะไรลองคอมเมนต์มาได้ข้างล่างนะคะ ส่วนวันนี้น้องแกมลาไปก่อนแล้วเดี๋ยวไง เจอกันวิดีโอหน้าวันนี้กันไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ